ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับนักเตะที่มีค่าฉีกสัญญาแพงที่สุดประจำปี สองพันสิบห้า อันดับที่สี่ครับราฟาเอล วารานเซนเตอร์แบ็กจากเรอัลมาดริดสัญชาติฝรั่งเศสหากใครคิดจะฉีกสัญญาพี่แกต้องมี ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันสามร้อยหก ล้านบาท อันดับที่เก้าครับแจ็คสันมาร์ติเนสกองหน้าของ เอฟ ซี ปอร์โตสัญชาติโคลัมเบียใครคิดจะฉีกสัญญาพี่แกต้องมี ยี่สิบแปด ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท อันดับที่แปดครับอเมริกลาบอเต้เซนเตอร์แบ็กจากแอตเลติกบิลบาสัญชาติฝรั่งเศสหากใครคิดจะฉีกสัญญาพี่แกต้องมีอย่างน้อย สามสิบสาม ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท อันดับที่เจ็ดโฮเซ่หลุยกายาแบ็กซ้ายของบาเลนเซียสัญชาติสเปนหากใครจะฉีกสัญญาล่าตัวแกไปต้องมี สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท อันดับที่หกอันโตนิโอกริสมันกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดสัญชาติฝรั่งเศสหากใครคิดจะฉีกสัญญาพี่แกต้องมี สี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือ สองพันสองร้อยสี่สิบหก ล้านบาท อันดับที่ห้าโกเก้ที่ไม่ใช่โกแก่กองกลางของแอตเลติโกมาดริดสัญชาติสเปนหากใครคิดจะฉีกสัญญาพี่โกเก้ต้องมี สี่สิบแปด ล้านปอนด์หรือ สองพันห้าร้อยเจ็ด ล้านบาท อันดับที่สี่เอเดนฮาซาร์กองกลางจากเชลซีสัญชาติเบลเยียมหากใครคิดจะฉีกสัญญาพี่ซาต้องมี ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท อันดับที่สามครับลีโอเนล MESSI กองหน้าบาร์เซโลนาสัญชาติดาวนาเมกไม่ใช่สัญชาติอาร์เจนตินานะครับหากใครคิดจะห้าวฉีกสัญญาพี่ MESSI ต้องมี สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียว อันดับที่สองการเรตเบลกองหน้าหน้าลิงของเรอัลมาดริดสัญชาติเวลหากใครคิดจะห้าวฉีกสัญญาพี่เบลต้องมี เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เช่นเดียวกับอันดับที่หนึ่งคริสเตียโน Ronaldo กองหน้าของเรอัลมาดริดสัญชาติโปรตุเกสยิงกระจายแบบนี้ถ้าใครคิดจะฉีกสัญญาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพี่โดต้องกระเป๋าโคตรหนักมี เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทแบบว่ามึงสร้างสนามบินสุวรรณภูมิได้อีกหนึ่งที่เลย และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจาก ไนตี้มิน ดอท คอม ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับมีมาทุกวันเลย